กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบทั้งสองบ่าวลาม Channel เนาะ มื้อนี้บ่าวลามก็สิมาเกี่ยวข้าวเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าคลิปก่อนบ่าวลามได้เฮ็ดคลิปไว้แล้วว่า บ่าวลามพาทุกคนไปเบิ่งข้าวเนาะว่ามันสุกแล้ว แต่มื้อนี้บ่าวลามจะมาเกี่ยวข้าวให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อุปกรณ์ใช้การเกี่ยวข้าวก็มีเกี่ยวเนาะ มีเกี่ยวใส่เกี่ยวมือนั่นแหละ อันนี้แม่นข้าวที่บ่าวลามจะมาเกี่ยวเนาะทุกคนเนาะ แม่นไร่นี่แม่นบ่าวลามเคยเกี่ยวแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนั้น บ่อนที่บ่าวลามจงไว้นี่มันยังบ่ทันสุกเทื่อเนาะ แต่ว่าฮอดมื้อนี้แล้วมันสุกแล้วบ่าวลามก็เลยสิมาเกี่ยวอีก นี่เนาะ นี่เลยเนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่ อันนี้แม่นเฮาเกี่ยวแล้ว แต่ว่า บ่อนที่มันบ่สุกบ่าวลามได้จงไว้นี่ ให้มันสุกแล้วก็สิกลับมาเกี่ยวเอาอีก เพราะว่าข้าวมันมีสองแนวอยู่ไร่เดียวเนาะ ตัวสุกก่อนเราก็เกี่ยวก่อน ตัวสุกนำหลังเราก็จะเกี่ยวนำหลัง บัดนี้เราก็ มาเกี่ยวข้าวนำบ่าวลามเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวบ่าวลามขออนุญาตตั้งกล้องเนาะทุกคน รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ หรือว่าชมอยู่ ทางใดก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อเนาะทุกคนเนาะ ขอให้เป็นกำลังใจให้บ่าวลามในคลิปต่อไปเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะ ข้าวก็หนักอยู่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันถึกน้ำหมอก เกี่ยวแล้วเราก็มัดเนาะทุกคน เกี่ยวแล้วเราก็จะมัดมัดแบบนี้ เอาเข่าและมัดเข่าแล้วก็ วางไว้ในตอเฟืองแบบนี้เนาะ เพื่อแบบย่านฝนตกอันเด้ ถ้าฝนตกแล้ววางแบบนี้มันจะแห้งไวเนาะทุกคน ถ้าเราสิโป้งเป็นฟอนเป็นฟอนเวลาฝนตกน้ำท่วม มันมีน้ำในนาแล้วมันจะบ่แห้งถ้าแบบนี้แหละน้ำจะ น้ำจะบ่ถึงเขาแล้วมันจะแห้งไวเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาเกี่ยว รอบต่อไป นี่ ฮักไหลซองทุกคนเนาะเดี๋ยวเอาสามหมัดเนาะ เอาสามกำ นี่ แล้วเราจะแบ้ไว้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะเราแบ้ไว้แล้วเราก็จะโป้งไว้แบบนี้เนาะ นี่ หลังจากที่เราเกี่ยวแล้วเราก็จะ วางไว้ในตอเฟืองแบบนี้เนาะเรามัดแล้วเรามัดไว้เลย เอาเข่าแล้วมัดเข่านี่ แล้วก็จะวางไว้ในตอเฟืองแบบนี้เนาะ แบบนี้แหละวิธีเกี่ยวข้าวของ บ่าวลามเนาะ วิธีเกี่ยวก็คือจะใส่เกี่ยวมือนี่แหละเนาะแล้วก็เกี่ยวแล้วเราก็มัดมัดแล้วก็วางไว้ในตอเฟืองเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่าวลามก็ยังบ่ทันกินข้าวเนาะลงมาเกี่ยวข้าวแล้ว เพราะว่าลงมาตอนเช้าแต่เช้าเนาะ เกี่ยวข้าวได้ประมาณ เจ็ดแปดโมงแล้วจั่งได้ขึ้นกินข้าวเนาะทุกคนเนาะ ก็ยังบ่หลายอยู่เฉพาะไร่นี้นะแต่ว่าข้าวนะมันสุกหลายแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าย้านคลิปมันยาวเกินแล้วมันสิบ่ บ่เป็นตาเบิ่งเนาะมันสิน่าเบื่อนะ และผู้ใดที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามช่องบ่าวลามเด้อเพื่อ เป็นกำลังใจให้บ่าวลามเฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะ